เร็วเดินได้น้องนายเดินได้ เออเก่งมากค่ะ เดินมาเร็วไปเรียนกัน Yellow ใช่ White ใช่ถูกต้อง Blue ไหนสีอะไรต่อคะ White อันนี้สีอะไรนี่นี่ข้างบนนี่ข้างในนี่ข้างบนสีอะไร สีอะไรนี่นี่ตรงนี้ Red อ่ะอันนี้สีอะไรข้างในนี่สีอะไรคะ Yellow อ่ะขึ้นบันไดไหม
ไม่รู้
ป.2ใส่ชื่อเข้า